วันนี้ก็ถือว่าชิลอยู่ let it go ไปเลยอ่า
เพราะว่าจากที่เราเตรียมการกันมานะคะ เป็นเวลา สอง อาทิตย์ถ้วน
ก่อนเข้าแข่งนี่สั่นมาก ไม่รู้หนาวหรือตื่นเต้นหรือกลัว
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามันคือครั้งแรกที่มาแข่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการตะลุยถาม อี พี ที่ สิบเอ็ด วันนี้เราอยู่ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ซึ่งปีนี้แผนการเรียนภาษาฝรั่งเศสโรงเรียนพจน์พิทยพยัตของเรา เป็นเจ้าภาพในการจัดงานปีนี้ด้วยนะคะ พวกเขามาแข่งอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรคะ
Bonjour, je m'appelle ธรรมพรวัฒโพธิมุก Je suis étudiant en mathématiques cinq de l'école Lithiya Vanalai.
Bonjour, je m'appelle สาวสสมจิต Je suis étudiant en mathématiques quatre de l'école Lithiya Vanalai.
ค่ะ แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
มาแข่งรายการพูดเพื่ออาชีพค่ะ
พูดเพื่ออาชีพเหมือนกันค่ะ
แข่งเสร็จแล้วหรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
แข่งเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ารู้สึกภูมิใจตัวเองแล้วก็ภูมิใจน้องด้วยรู้สึกแบบถ้าถามว่าถ้าย้อนไปได้อยากแก้ไขไหมรู้สึกไม่อยากเลยเพราะว่าคือทำเต็มที่แล้วถึงแม้อาจจะมีพลาดเล็กน้อยแต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากที่ตัวเองทำเต็มที่แล้วค่ะ
ภูมิใจเหมือนกันค่ะก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ในตัวพี่ด้วย คือคิดว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดที่จะทำได้แล้ว แล้วก็คิดว่าทำดีมากๆ ดีกว่าที่คิดเยอะมากๆเลย
ชื่อแฟนซีมาจากสตรีวิทยาสองค่ะ
ชื่อนาตาชามาจากสตรีวิทยาสอง
ชื่อขนุนค่ะมาจากสตรีวิทยาสอง
ชื่อฟิลครับมาจากสตรีวิทยาสองครับ
ชื่อโจครับมาจากสตรีวิทยาสองครับ
ค่ะ วันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
ละครสั้นค่ะ
ค่ะ แล้วแข่งหรือยังหรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
ยังไม่ได้แข่งค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะก่อนแข่ง
ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เครียดมากๆค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
เอ่อกลัวมากครับตอนนี้
ชื่อใบบุญมาจากโรงเรียนลิทยาวนาลัยค่ะ
ค่ะ ชื่อยูวีนะคะ มาจากโรงเรียนวิทยาวนาลัยค่ะ
Je m'appelle Valérie, je suis élève du programme เอ้ย je je suis élève de l'école วิทยาวนาลัย
ชื่อรักมาจากโรงเรียนฤทธิยาวนาลัยค่ะ
ชื่อปื้มครับ
แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
มาแข่งรายการละครสั้นค่ะ
ค่ะ แข่งเสร็จแล้วหรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
แข่งเสร็จแล้วค่ะ เพิ่งแข่งเสร็จเมื่อกี้เลย
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของด้วยก็ภูมิใจนะคะ
สนุกมาก
ลุ้นมากเลยค่ะ
รู้สึก อ่า เรียกว่าไงดี มัน มันสนุกก็สนุกแล้วก็เครียดด้วยเหมือนกัน
ก็ขอให้โชคดีกับการแข่งขันนะคะ
ชื่อนันนิชาประเสริฐกิจมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาค่ะ
ชื่อเจวายค่ะ มาจากเตรียมรัชดา
ชื่อดีค่ะ มาจากเตรียมพัฒน์รัชดา
ชื่อต้นน้ำครับ มาจากเตรียมพัฒน์รัชดา
ค่ะ แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
มาแข่งละครสั้นค่ะ ภาษาฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ เหมือนกันทั้งหมด
แล้วรู้ผลหรือยังคะ หรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
Um, in the moment มากๆค่ะวันนี้
วันนี้ก็ถือว่าชิลอยู่ let it go ไปเลยอ่า
ทำเต็มที่แล้วค่ะ รู้สึกว่าก็ชิลค่ะ
ชิลกายครับ
ชื่อครูทรงยศนะครับ มาจากดอนเมืองฐานอากาศบำรุงครับผม
ค่ะ ชื่อพัทรวดีมโนค่ะ จากดมค่ะ ดอนเมือง
ชื่อสุพิชาค่ะ มาจากโรงเรียนดม
ชื่อครีมค่ะ มาจากโรงเรียนดม
ชื่อกรครับ มาจากโรงเรียนดมครับ ชื่อพัฒนาพงษ์มาจากโรงเรียนดม
ค่ะ แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
แข่งรายการรายการเด็ก
แล้วรู้ผลหรือยังคะ หรือว่ากำลังรอแข่งคะ
เออยังไม่รู้ผลค่ะ เพิ่งแข่งเสร็จไปเมื่อกี้เลย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่นี่ทำให้สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ได้เจอธรรมชาติ
กรรมการน่ารักมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปามี่นะคะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
ครับ ชื่อเนโน่นะครับ มาจากเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเหมือนกันครับ
ชื่อแซนดี้ค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
ชื่อเบสค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ ชื่อแอลค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมพัฒน์เหมือนกันค่ะ
แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
วันนี้มาแข่งเป็นรายการละครสั้นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
แข่งเสร็จแล้วหรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
ตอนนี้เพิ่งแข่งเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ
และรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกมั่นใจมากๆ เพราะว่าจากที่เราเตรียมการกันมานะคะ เป็นเวลา สอง อาทิตย์ถ้วน ก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมตัวมาภูมิใจแล้วค่ะกับผลที่ออกมา
ชื่อโซเนียค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคอสติสนะคะ มาจากสายน้ำผึ้งค่ะ
วันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
พูดเพื่ออาชีพค่ะ
แล้ววันนี้แบบรู้ผลหรือยังคะ หรือว่ารอแข่งอยู่คะ
ยังไม่รู้ผลค่ะ รอประกาศค่ะ
ตอนนี้ก็รอประกาศเหมือนกันค่ะ เป็นคู่กัน
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ก่อนเข้าไปก่อนเข้าแข่งนี่สั่นมาก ไม่รู้หนาวหรือตื่นเต้นหรือกลัว
ตอนออกมานี่โล่งมากค่ะ เห็นกรรมการแล้วตอนแรกกรรมการดูตึงมาก แต่พอว่าพอเริ่มเริ่มพูดไปเนี่ยกรรมการเขาก็เริ่มมีเสียงหัวเราะคิกคักอันนี้ก็แบบโล่งใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ชื่อแพทมาจากมหาวิทยาลัยค่ะ
ชื่อพินมาจากมหาวิทยาลัยค่ะ
แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
ละครสั้นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วรู้ผลหรือยังคะ หรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
ตอนนี้กำลังลุ้นผลอยู่ค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามันคือครั้งแรกที่มาแข่งค่ะ
ค่ะตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นกลุ่มที่สองที่ต้องแบบไปแข่งก็เลยแบบลุ้นมาก
ชื่ออุ๋งอิงค่ะ มาจากโรงเรียนนวมินทราชินุทิศบดินทร์เดชาค่ะ
ชื่อม่อนมาจากโรงเรียนนวมินทราชินุทิศบดินทร์เดชาเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้ววันนี้มาแข่งรายการอะไรคะ
พูดเพื่ออาชีพค่ะ
คู่เพื่ออาชีพเหมือนกันครับ เป็นคู่กัน
แข่งเสร็จแล้วหรือว่ากำลังรอแข่งอยู่คะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาแข่งค่ะ
ก็เกรงนิดๆครับว่าจะแข่งได้หรือเปล่า แต่ว่าราบรื่นดีครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์คนในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันปีหน้า บ๊ายบาย
Come on, come on, I want it. 오늘 밤 잊어가 you and I, 너와 나. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤 잊어가 you and I, 너와 나.